กูยิงแม่งก่อน
เดี๋ยว เราตกลงกันแล้วไง
ช่วยไม่ได้ คนเขาอุตส่าห์จะช่วยให้มึงรอด มึงกลับไม่เอาเอง
ไอ้สัตว์ ต่อให้มึงช่วยมันแค่ไหน มันก็ฆ่าเราทิ้งทั้งหมดอยู่ดี
พี่แม่ง โคตรเบื่อน้องโมดพล่ามชิบหายรู้ป่ะ กูยิงแม่งทั้งสองคนเลยอะ สัตว์ มันจบแล้ว
ไอ้สัน มึงพูดถูกว่ะใครแม่งจะไปโง่คืนปืนให้ไอ้เจวะถ้าไม่ทำกระสุนให้มันด้านก่อน
ถอย แม่ง เสียเวลากูชิบหาย
เห็นไหมไอ้สัน ว่าแล้วว่านางต้องเอาปืนมาด้วย
เจ ไปดูในกระเป๋าสิ ว่าฉันมีของเล่นอะไรมาให้
ผมว่าเรามาทำตามดีลดีไหม อย่าลืมสิ หลักฐานยังอยู่ที่พวกผมนะ
ก็ช่างหัวมันสิ ถ้าพวกแกตาย ปัญหาฉันก็จบ ถึงแกมีหลักฐานมากแค่ไหน ฉันก็ตามล้างตามเช็ดได้อยู่ดี
เฮ้ย จำได้ปะเจ๊ มือถือของผัวเจ๊อะ ถ้าหนูกดล้างเครื่อง เงินเจ๊จะหายไปตลอดกาลไหมนะ
ห้ามกดนะ ถ้าแกกดฉันยิงแกด้วย
หนูคืนให้เจ๊แน่ค่ะ แต่แลกกับการที่ เจ๊ต้องปล่อยหนูกับโมดไปก่อน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยายแสบนี่ก็ร้ายอยู่วันยังค่ำ แต่ถามว่านี่อยู่ในแผนผมต่อจากนี้ไหม เอาตรงๆ กูไม่รู้เหมือนกันโว้ย ผมว่า เรารอนานกันเกินไปละ ป่านนี้เนี่ย หลักฐานที่บอกว่าคุณเป็นคนฆ่าพีรพัฒน์ คงอัพลงทักครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แชร์ไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ อ๋อ รวมถึงธุรกิจเถื่อน ที่บิ๊กออฟเป็นคนคุมให้คุณด้วยเนาะ